วานนี้เองค่ะเพราะเรามีนัดกับบรรดาที่แฟนคลับที่ติดตามว่าเราจะพาเที่ยวเพชรบูรณ์เราพาเที่ยวมาห้าวันแล้วนะแล้วเมื่อวานเป็นไฟที่เริ่มต้นปีใหม่เราต้องไปกราบองค์พระธาตุผาซ่อนแก้วทุกปีมาทุกปี
ครับ ครับ
แต่ปีนี้มันดังไปหน่อยและทีนี้ปีนี้มีลูกชายไง
อืม
มันเพิ่งครบสามสามเดือน แล้วน้ำตาเนี่ยจะอยู่ติดกับแม่หมดเลยทีนี้เราไม่ได้ตั้งใจเรารู้ว่าหมาเข้าไม่ได้มาริโออยู่ข้างนอกแต่มากันหลายกลุ่มทีนี้มันหลงกันก็เลยต้องผัดกันดูหมาแล้วขึ้นไปไหว้ทีนี้ตอนผัดกันแล้วมันหลงแล้วอะเราก็เลยแต่เราอยู่ในขณะที่ต้องเปิดไลฟ์สดให้
อืม อืม อืม
กราบองค์พระธาตุกันอันนี้เป็นเรื่องฮานะวันนั้นก็เดินตามกันเป็นกลุ่มฮามากเลยแล้วทีนี้เป็นคนพูดแบบนี้ไม่ได้มั่นหน้า
ครับ
แล้วทีนี้เรา คือในความรู้สึกตอนนั้นเลย ก็ปี๊ดเหมือนกันแต่ไม่ถึงขนาดโกรธแค้นหรืออะไรนะคะเพราะเป็นคนตลกคือถ้าคนอยู่ในเหตุการณ์ไลฟ์สด
ครับ
อันนั้นตลกแล้วเราเป็นคนพูดจิกอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนอย่างนี้ตั้งนานแล้ว
อืม ครับ ครับ
แล้วพอรู้สึกว่าเขามาเขามาเดินเชิดน่ะ รังเกียจลูกหลานเราฉันโอ๊ยฉันก็จะบอกกลับไง
อืม อืม
เออฉันเป็นกระเทยคือก็ดัดจริตอะไรอย่างนี้แหละกระเทยก็พูดจิกกันอย่างนี้ธรรมดาก็พอเขามารังเกียจลูกเราก็เลยจะบอกว่าอืมอันเนี้ยถึงมันจะเป็นหมาแต่มันลูกฉันมันรังเกียจลูกฉันต่อหน้าฉันฉันฉันกำลังไลฟ์สดอยู่คือจะรีบจะรีบปิดไลฟ์ให้กราบองค์พระธาตุเรายังไม่ได้ขึ้นไปมากหลงคือมันพลัดกันหน่อยก็มายืนในมุมสูงตรงบันไดอะค่ะแล้วมันไหลมาจากริมถนนก็รีบกราบบอกกราบก่อนก็จะปิดไลฟ์แล้วเดี๋ยวจะต้องรอกลุ่มพวกน้องชายน้องสาวมาครบ
อืม อืม
เราก็จะเอาไปรวมกันคนใส่ชุดขาวมามองมองแบบเหยียดลูกฉันน่ะ
อืมเขาไม่ได้
เพราะมันเป็นหมามันไม่ใช่นะมันเป็นหัวใจฉัน
อืมครับ
ฉัน ถ้าคนไม่ชอบหมาก็ขอโทษนะคะแต่สำหรับ ฉันรักหมาฉันไม่ได้มองว่าเขาเป็นสัตว์เดรัจฉานเขามองฉันมองที่เวลาฉันสื่อสารกับเขา
อืม
พอเขาโดนรังเกียจต่อหน้าฉันมันแค่ แค่ความรู้สึกแม่อยากปกป้องลูกเท่านั้นเอง
ครับ
ฉันไม่ได้จะไปลบหลู่สถานที่นะคุณถ้าติดตามฉันจริงๆอ่ะ
ครับ คือเราเราตั้งใจที่จะไปกราบพระธาตุอยู่แล้ว
ไม่ แต่ทีนี้ลูกฉันโดนเหยียดจากคนห่มขาวฉันเลยบอกห่มแดงได้ไหมถ้าหัวใจบริสุทธิ์จะเป็นธรรมะห่มแดงอย่างฉันเนี่ยท่าทางเหมือนพวกโสเภณีแต่ฉันไม่เคยไปเหยียดหยามใครนะ
อืม
เนื้อตัวฉันอาจจะไม่สะอาดบริสุทธิ์แต่รับรองได้ฉันไม่มีจิตใจที่ไปลบหลู่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ฉันรู้กาลเทศะแต่ในเหตุการณ์ตอนนั้นมันไม่ใช่เรื่องซีเรียสนะ
อืม อืมแค่เป็น
ฉันตลก
เป็นแค่ช่วงสั้นๆนะ
เรื่องสั้นๆแล้วก็ขึ้นไปถ่ายรูปกันอีก
อืม
เป็นร้อยอะจนอุ้ยน่าจะไม่บอกเปลี่ยนมุมเดี๋ยวนี้ คือสนุกกันมากเมื่อวานขอบคุณนะคะ
อืม
ที่ ที่มีสถานที่ ที่ทำให้เรามีแรงที่จะสู้ต่อทุกปี
อืม
ฉันมากราบผาซ่อนแก้วองค์พระธาตุนี้ทุกปีแล้วชีวิตก็รอดพ้น
อืม
รอดพ้นจากเรื่องไม่ดี ไม่ก็ขอบคุณทุกคนที่รักแล้วก็ขอบขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่ที่เกลียดกันทำให้เราเห็นประเด็นอีกมุมหนึ่ง
อืม อืม
ว่าบางคนเขาก็มองเราเป็นแบบนั้นอะไรแบบเนี้ย จังหวัดนี้มาเถอะฉันหายไอเลย
อืม
คนตามไลฟ์สดทุกวันแม่ไอทุกวันใช่ไหมนี่แม่หายไอเลยนะเพราะว่าจังหวัดนี้อากาศดีคือไม่ได้ว่าทางทางจังหวัดอื่นนะคะแต่ทางนี้มันโล่งหรือยังไงหรือมลพิษน้อย
ฮะ
ก็พอดีมาที่นี่ก็ครบกำหนดแล้วต้องกลับไปทำงานต่อแต่ที่นี่คือก็คิดเองว่าครอบครัวฉันยังมาปลูกบ้านกัน คนละหลังเลย
อืม
แล้วมารวมตัวกันก็คิดเอาละกันว่าจังหวัดนี้ดีหรือเปล่าจะไม่ใช่คนเพชรบูรณ์กันนะพี่สาวมาจากขอนแก่น
แต่รักเพชรบูรณ์
เราจะแต่ทุกคนเห็นด้วยแล้วเรามาปลูกบ้านคนละหลังที่นี่ทุกคนรักเพชรบูรณ์รักเองไม่มีเหตุผล
<laughs> อ๋อ
ก็มาดูละกันว่ามีดีอะไรแล้วคุณจะหลงรักเพชรบูรณ์